สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ผม Joe AF4 คนเดิมนะครับ อุ้ยแบบโดนเขาว่าไปลูกทุ่งเลยลูกทุ่งติดมาเลยนะครับ ก็ วันนี้อยากจะ มีเรื่องอยากจะบอกทุกคนนะก็คือว่าวันที่ 14 นี้ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจะมีฟันเทเชีย ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆ แล้วก็โอ้ทางบริษัทเนี่ยเรียกว่า production นี่ทุ่มทุนสร้างมหาศาลเลยทีเดียว แต่ว่าที่สำคัญมันไม่ใช่แค่นั้นครับ คือธีมของปีนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ รณรงค์รักษาโลกเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้โลกของเราเนี่ยมันก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับ วันนี้ก็อยากจะเป็นวันหนึ่งที่ ให้เรามาช่วยกัน ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องของปัญหาสภาพแวดล้อมนะครับ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นอีกคือโชว์ของเวทีสิงโตทะเลน่ารักมากครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ผมก็มาซ้อมกับสิงโตทะเลนะครับ น้องๆสิงโตทะเลเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเป็นสัตว์โลกที่น่ารักมากๆ ชนิดหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่า เขาฉลาดอะฉลาดมากๆเลย ตัวผมเนี่ยเห็นครั้งแรกรู้สึกว่าโอ้น่ารักมากแบบ ถ้าเอาไปเลี้ยงที่บ้านได้นี่เลี้ยงไปเลยคือเอ็นดูเขามากๆนะครับ ก็อยากให้มาดูความน่ารักของสิงโตทะเลกันเยอะๆนะครับ เพราะว่า โชว์เนี่ยพวกเราก็ซ้อมกันประมาณนึงแหละ แต่ว่าอยากให้มาดูว่าสัตว์โลกชนิดนี้เป็นยังไงกัน แล้วก็การที่เราไม่ ดูแลรักษาสภาพแวดล้อมเนี่ยจนวันหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีอย่างเช่น ที่อยู่อาศัยของพวกเขาเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วทำให้พวกเขาไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ตามธรรมชาตินะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่สัตว์โลกน่ารักน่ารักอย่างนี้จะต้อง ไม่มีที่อยู่แล้วก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดนะครับ ก็อยากจะฝากกันให้มาดูกันเยอะๆนะครับผม สวัสดีครับ